ถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า อันแรกคือ ป่าไม้
รายงานผลการดำเนินกิจกรรมโครงการครูป่าไม้สนองงานพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเคยได้ยินไหมครับ เขาแผงม้าเคยได้ยินไหม
ในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะทำงานโครงการครูป่าไม้สนองงานพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมาดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนตามคู่มือการจัดกิจกรรมครูป่าไม้ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในบทเรียนที่สอง เรื่องสัตว์ป่าผู้น่ารัก ณ โรงเรียนบ้านบุไผ่ ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา
ยังไงก็ช้าง ช้างระบายสี
โดยมีกิจกรรมวาดภาพระบายสีและตอบคำถามเพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในชั้นเรียน พร้อมกับทำแบบทดสอบก่อนและหลังเรียน เพื่อประเมินความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ป่า ซึ่งมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สามสิบเจ็ด คนเข้าร่วมกิจกรรม ในการนี้ นางจริยาทับทิมทอง ผู้อำนวยการส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษและคณะ ดำเนินการติดตามกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ด้วย
รับรางวัลจากครูพี่แจงนะครับผม
ส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมารายงาน